มาครับพาทุกท่านมาดูเกมสนุกสนุกอีกหนึ่งเกมครับ ระหว่างผมกับหัวหน้าชมรมว่าอย่างนั้นนะครับ ฝั่งโน้นเป็นหัวหน้าชมรมเกมนี้ยังไม่เปิดมาชัดเจนนะครับ รอดูเขาก่อนครับ ว่าเขาจะเล่นตัวไหนครับจะเล่น5แต้มเล่นโจรหรือว่าจะเล่นสามเหลี่ยมครับ ดูลักษณะอย่างนี้ถ้าเขาขึ้นมา11ผมก็จะเล่นสามเหลี่ยมนะครับเขามา12ก็แทรกกินสามเหลี่ยมเหมือนกันครับ ดันขึ้นสูงไปเลยนะครับ ถ้าเขาไม่ต่อออกเราก็ดันสูงเข้าฮอตเลยครับ เขาต้องต่อออกครับจังหวะนี้นะครับ เราขึ้นซ้ายไปเลยครับ เป็นมุมเลยเขาตั้งมาอย่างนี้ขึ้นเบอร์18ไปเลยครับ ขึ้นยกไป18ให้เขาต่อนะครับเขาต้องต่อนะครับเขาไม่ต่อก็ลำบากนะครับ ซึ่งเราคิดเผื่อไปแล้วครับตรงตามจุดประสงค์ของเรานะครับ เราจะวางหมากไว้ทิ้งร่มนะครับ โดยขึ้นเบอร์20ไป25นะครับ ถ้าเขาลงมาเบอร์10มา15เราก็จะทิ้งร่มทันทีนะครับ เพราะว่าเขาเดิน14มา18ไม่ได้นะครับ ติด3เรานะครับ ถ้าเดิน3มา8หรือ7มา11เราจะดันเบอร์25นี่ขึ้นไปฮอตนะครับ แต่เขาลง10มา15จริงๆครับ ได้จังหวะล่มเราพอดีเป๊ะครับผม เสร็จแล้วครับ เป็นไปตามแผนที่คาดไว้ครับ มาถึงจุดนี้ไม่น่าจะมีปัญหาครับ เราน่าจะได้กินฟรี1ตัวแล้วก็ ปิดเกมได้นะครับ เจอกัน EP หน้าครับ มาฮอตสนุกสนุกครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ